สวัสดีครับผมเซนร้อยนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นเกม ทิ้งขยะรีไซเคิลใช่ครับรีไซเคิลซึ่งเสียงมันสีชมพูเนี่ยครับคือรีไซเคิลครับแต่ภารกิจของผมคือต้องทิ้งลงท่อให้ได้เนี่ยทิ้งลงท่อนี้ให้ได้นะครับ เกมขอดนี่ ซึ่งอันนี้เป็นเกมของผมเองครับผมใครอยากเล่น ไม่ต้องเล่นเพราะมันไม่มีอยู่แล้วเป็นเกมที่ผมสร้างมาเฉยๆนะครับผมสร้างจากโปรแกรมที่มันดูแปลกๆนะโอเค เริ่มเกมกันเลย ตัวชี่ ผมก็ไม่รู้ ว่าเกมมันจะง่ายหรือเปล่า มากดปุ่มมันปุ่มอะไรก็ไม่รู้กดไปก่อน คุดเอ้ยโอเคเอ้ย โอเคขึ้นมา ทันโอเค ทันอยู่เอ้ยกระโดดโอเคทัน มันโอเค ผมเหมือนภารกิจผมจะเสร็จแล้วแต่มันไม่ง่ายมันไม่ง่ายพาดันอาจจะเดี๋ยวต้องเข้ารูนี้ให้ได้เข้ากเดี๋ยว โอ๊ต ต่อ ผมว่าไม่รู้ว่ากลุ่มอะไรนะไอ้พวกเนี้ย แต่ผมขอไม่กดดีกว่าผมขอเล่นแบบธรรมดา ผมไม่อยากเสี่ยง โอเคดัน ไฟเขียวไฟแดงแย่เหรอทำไมมันยากกันแบบนี้ ห้ามตุย ปึ๊บ โอเคผมไม่รู้นะว่าเกมมันจะยากขนาดนี้เลยอะ เกมบ้าอะไรวะ จงโอเค ไม่ต้มงาน
แล้ววันที่สองหนูไม่สบายด้วย จำได้เลย
โอเค
หนูไม่สบายวันสุดท้ายเหรอ
ใช่ครับ เฮ้ยอย่าให้มันตกเด็ดขาดโอเคอย่าเดี๋ยวอย่า ไม่น่าเชื่อมันจะยากขนาดนี้เลยอ่ะ
มองข้างๆไม่มีนะ ที่ไปมองนะ
โอเค ขวาใช้แค่มือดันไม่ต้องดันทั้งตัวมันก็แรงไป อึ๊บ เดี๋ยวจะ โอ้โหบอกแล้วเกมนี้มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด เกมมันยากมาก แต่ในเกมนี้ผมเล่นได้แค่5 นาที ผมจะ ถ้าเกิดว่าผมเล่นผ่านถ้าเกิดว่าผมเล่นผ่าน ผม จะ มันก็ไม่รู้ว่าจะอะไรนะแต่ถ้าเกิดว่าผมเล่นเกิน5 นาที ผมจะเลิกทำคลิปหนึ่งปี <laughs> ผมก็ไม่ได้ลงคลิปอยู่แล้วป้าเพราะผมลงคลิปแต่ช่องหลัก ส่วนอันนี้มันคือช่องรอง แต่แปลกนะช่องรองผู้ติดตามเยอะแต่ช่องหลักไม่มีผู้ติดตามเลยเฮ้ย ดัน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 โอ้ย โอเคต่อ ผมมีแผนแล้ว แผนก็คือ พอมันดันขึ้นมาใช่ไหมผมจะให้มันหลบ ไฟแดงไฟเขียวซึ่งมันหลบไม่ได้แน่นอน โอเคแล้วคือเอาแค่มือดันโอเคแค่มือดันแค่มือดันแล้วก็เราก็เด้งไปเรื่อยๆแค่ขา นี่ อย่างนั้นแหละ นี่ไฟแดงไฟเขียวมันเป็นอะไรน่ะโอเค โอเค เฮ้ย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 โอเค เจ๋ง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  จะผ่านไหมเนี่ย yes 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 คุณจะผ่านแล้วจะผ่านแล้ว 4 นาทีแล้วนาทีสุดท้ายนาทีสุดท้าย ก่อนที่ผมจะ โอ้โห ผมเล่นเกินแน่นอนถ้าผมเล่นเกินผมจะเลิกทำคลิป1 ปีเฮ้ยผมพูดจริง เพราะผมก็ไม่ได้ทำคลิปอยู่แล้วเพราะผมทำคลิปจากช่องหลัก โอเค ขอโทษเดี๋ยวผมพูดไปแล้ว โอเค มัน โอเค เดี๋ยวมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดแล้วมันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดด้วยมัน ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเลยอะแต่มันดูง่ายนะนี่เอาจริงๆมันดูง่ายแต่ห้ามโดนลาวาเด็ดขาดโดนลาวาคือตุยนี่เนี่ยแบบเนี้ย แต่เราก็สามารถหักไปเฮ้ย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 สำเร็จแล้ว ในการทิ้งขยะรีไซเคิลในท่อรีไซเคิลตัวที่ไม่ทิ้งขยะนอกสถานที่